ต้นฉบับคลิปจาก IBIJ Animation แต่ให้เสียงพากย์ไทยโดยโคนันโดนะจ๊ะ ไอ้เจ้านี่มันเก่งเป็นบ้าเลย
<laughs> เป็นแค่นินจาเด็กบ้านคนนั้นแท้ๆก็ดียังไงมาสู้กับพี่บ่าวแถมยังเป็นแค่เกะนินโถถังกระมังหม้อกระจอกจริงๆเลย
โถ่ นี่ฉันจะต้องมาตายที่นี่แล้วเนี่ย
เอาละไปคุยกับลากมะม่วง อะไรเนี่ย
มลพิษ PM 2.5 แล้ว นั่นมันโอ้โหแม่งทรายเข้าตูดมาแล้วเฮ้ยเพราะงี้ไงถึงไม่ชอบทรายทั้งหยาบและแห้งแล้วมันก็เข้าไปทุกที่
เฮ้ยไอ้ปองเด็กมึงเป็นใครโผล่มาถึงก็เล่นมุกสตาร์บอลมึงเด็กบ้านไหนวะ
ชื่อ Saitama เป็นฮีโร่
เอานินจาคนละบ้านตา
หมัด
ย
ธรรมดา
<laughs> มันเก่งจังวะ
คุณพระหมัดเดียวจอดนี่คิ้วเหลี่ยมคุณตรงนั้นอะที่นี่มาที่ไหนเหรอแค่หมัดเดียวก็ล้มนินจาระดับโจนินของหมู่บ้านขโมงาคุเรนได้ชายคนนี้ต้องเป็นผู้ใช้วิชาไทยเจ้าสือมาเราแน่เลยดีไม่ดีอาจจะเก่งกว่าอาจารย์ไก่อีกไทยเจ้าสือบ้าอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่มวยไทยไอคิ้วหนาบ้านั้นพูดอะไรวะสุดยอดได้โปรดสอนผมด้วยเถอะผมต้องทำยังไงถึงจะเก่งแบบคุณได้โปรดรับผมเป็นลูกศิษย์แล้วสอนผมทีเถอะ โอ้อยากจะเรียนกับฉันเหรอขอบอกไว้ก่อนเลยนะมันไม่ง่ายหรอก พร้อมเสมอแค่เธอบอกมาบอกมาได้ครับอาจารย์ย่อมได้ขั้นที่หนึ่งวิดพื้น100 ครั้ง ขั้นที่สองซิทอัพ100 ครั้งเย้แค่ทำท่าสควอตอีก100 ครั้งแล้ววิ่ง10 กิโล ฮะ แค่นี้นะอาจารย์แค่นี้นะใช่แค่นี้แหละทำไมอะ Sir aye sir ได้เลยครับอาจารย์ผมจะทำทุกอย่างที่อาจารย์บอกแล้วผมจะเก่งขึ้นให้ได้ วิดพื้น
และแล้ววันเวลาการฝึกของ
100
Saitama ให้แก่ล็อกลีก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งศึกตัดสินได้มาถึงแล้ว เจ้าบ้านั่นมันปีศาจชัดๆแม้แต่อุซุมากินารุโตะก็ยังไม่ไหว ไม่มีใครล้มเจ้านั่นได้แล้วเหรอ
เปล่าหรอกยังมีอีกคนหนึ่งที่น่าจะจัดการเจ้านั่นได้
นี่นายหมายถึงเขาคนนั้นเหรอหรือว่าเจ้าเด็กนั่นมันฝึกเสร็จแล้วหรือไง
ใช่แล้วเจ้าเด็กนั่นตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาที่นี่มันถึงเวลาแล้วที่เจ้าเด็กนั่นจะปรากฏตัวการปรากฏตัวของอสูรร้ายแห่งโคโนฮะนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในโคโนฮะตอนนี้ไม่ต้องห่วงอาจารย์ไก่ผมมาช่วยแล้วมาแล้วเหรอลิว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับหัวนายอ่ะผมเสียมันไปหมดแล้วอาจารย์เพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลผมต้องยอมเสียสละผมบนหัวไปทั้งหมด เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่จริงๆอุจิวะมาระระฉันมาที่นี่เพื่อจัดการกับแก
หน้าอย่างแกน่ะเราจะจัดการฉันได้ไอ้หัวโล้นเลย
แต่หัวกู
ฮะไหวมากเฮ้ย
อ่อนหัด
หายไปแล้ว
นี่หมัดธรรมดาจ้าโย ให้ตายสิยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมัดหนึ่งจะมีพลังได้มากขนาดนี้ <laughs> แต่ว่าเสียใจด้วยนะหมัดท่าไม้ตายของแกเมื่อกี้นะจะฆ่าฉันไม่ได้วิชาเนตรอุจิวะขั้นสูงสุดกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์
แย่แล้วเจ้าหมอนั่นมันกำลังจะใช้วิชานินจาผ่านดวงจันทร์ก็หมายความว่าถ้าไม่มีดวงจันทร์มันก็ใช้วิชาเนตรไม่ได้ใช่ปะก็ใช่ละถามทำไมถ้างั้นก็ทำลายดวงจันทร์นั่นซะก็จบเรื่องย่า หายไปซะดวงจันทร์หมัดเอาจริงย่า
โอ้โหดวงจันทร์อย่างเละ นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย